สวัสดีฮะยินดีต้อนรับสู่ MGspace Channel วันนี้เรามีกิจกรรมเข้ามาใหม่กับกิจกรรมตัวนี้เลย กิจกรรม Elemental Crucible ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เพื่อนๆสามารถเล่นได้ แต่ว่าต้องผ่านเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขเนี่ยเราต้อง rank ผจญภัย ยี่สิบ ขึ้นไป แล้วก็ผ่านระบบฉากที่สอง เผื่อวันพรุ่งนี้ที่ไม่มีน้ำตาทั้งหมดนะเน้นว่าทั้งหมดนะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นไม่ผ่านทั้งหมดเนี่ยก็คือจะทำกิจกรรมนี้ไม่ได้ ซึ่งผมเนี่ยมาไกลแล้วกับไอตัว quest และก็เลเวลนี้ตอนนี้ผมเลเวลสามสิบหกแล้วขึ้นมาเป็นระดับโลกระดับสี่ซึ่งตอนนี้บอลค่อนข้างที่จะเก่งขึ้นเยอะมาก ดังนั้นการทำกิจกรรมเนี้ยถ้าผมเข้าไปปุ๊บผมจะเจอตัว monster ที่เก่ง เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลกันดีกว่า ของรางวัลเนี่ยมันมีเยอะแยะมากมาย ซึ่งเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจผมมาก เพราะมันให้ตัว Primogem ทั้งหมด ถ้ารวมๆกันก็ตีไป สามร้อย Primogem ซึ่งง่ายมาก เล่นแป๊บเดียวเล่นประมาณชั่วโมงหนึ่งก็เสร็จแล้ว โดยเฉลี่ยในการเล่นเนี่ยประมาณสักของผมเล่นไม่เกิน สี่ นาทีนะ สาม นาทีนิดๆ บางทีก็ สอง นาที แปดสิบ เดี๋ยวผมค่อยบอก trick อีกทีนึงแล้วกันว่า trick ยังไงทำไงให้มันจบได้ไวที่สุด โดยภารกิจเนี่ยก็คือการเล่นตามจำนวน ยี่สิบ ครั้งคือสูงสุด ผมมองที่ตัวสูงสุดนะ แล้วก็การเก็บตัว Element เนี่ยให้ครบ หนึ่งแสนหกหมื่น คะแนน เน้นว่าคะแนนนะ ยิ่งเก็บเยอะคะแนนตัวนี้ก็สูงขึ้น แล้วก็สุดท้ายจะเป็นการจัดการศัตรูที่มาลุกรานเนี่ย หนึ่งร้อย คน ส่วนอันนี้เพื่อนๆจะบอกเลยว่าถ้าเราสุ่มเจอแบบส่วนมากก็น่าจะเจอแหละของผมเนี่ยค่อนข้างที่จะยากหน่อยที่จะไปเจอโวลสี่แต่ประเด็นว่าโชคดีมากๆที่ไปเจอ แล้วก็ต้องจัดการศัตรูภายในสามนาทีเท่านั้นนะ ผมโวลสี่นี่ศัตรูนี่เวลโหดมากเลย โอเคสำหรับ trick ในการเก็บรอบเก็บคะแนนให้ได้ไวนะผมจะไม่พูดถึงตัวนี้นะ ตัวนี้ก็เพื่อนๆก็ลองชวนเพื่อนที่ระดับโวลเดียวกันหรือว่าสุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเอง <laughs> trick ง่ายๆคือการจับคู่แล้วไปเจอห้องที่ไอตัวแรงผจญภัยเนี่ยต่ำกว่าเราระดับโลกต่ำกว่าเรา ผมโชคดีอ่ะไปเจอระดับถ้าจำไม่ผิดนะ เป็นระดับสองแรงระดับสองเลย ก็คือ monster เนี่ยอ่อนมาก คือผมตีเงี้ยฟับทีเดียว monster ตายฟับทีเดียว monster ตาย เล่นประมาณแป๊บเดียวอ่ะจบ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมดีกว่าว่าตอนที่เราเข้าไปเล่นอ่ะเป็นยังไงบ้าง โดย ผมจะเป็นช็อตๆละกันในการเก็บตัว Element เนี่ยพยายามจะเก็บให้ได้สีเดียวกัน ยิ่งเราเก็บได้สีเดียวกัน มันก็จะทำให้เราไม่เสียเวลา เพราะว่าถ้าเราเก็บสีแล้วก็ถ้าเราเก็บสีหนึ่งแล้วไปเก็บอีกสีหนึ่งตัว Element ที่เราเก็บมาก็จะตก แล้วก็ไม่สามารถเก็บได้ก็คือมันจะหายไปเลย กลายเป็นว่าเราจะต้องเก็บใหม่ ดังนั้นพยายามเก็บให้ได้สีเดียวกัน แล้วก็เก็บอันใหญ่ๆ ยิ่งใหญ่ยิ่งทำให้ตัวค่าเขาเลยนะค่าพลังงานมันเพิ่มขึ้นสูงขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพยายามเคลียร์บอสด้วยนะ บอสเนี่ยได้ element ที่แบบใหญ่มาก ถ้าเราไม่รีบเคลียร์บอสเนี่ย ก็คือ element มันก็จะไม่เกิดแล้วจะเสียเวลามากๆ ยิ่งเราเคลียร์ monster หรือยิ่งเคลียร์บอส element ก็จะเกิดเร็วขึ้น และสุดท้ายมันก็จะมีตัวโบนัสของ element คือมันจะขึ้นเป็นหลอดข้างบน แล้วตัว element ทั้งหมดจะเป็นสีเดียวกัน ดังนั้นเราจะต้องรีบวิ่งเก็บให้รวดเร็วที่สุด ยิ่งเราเก็บยิ่งเร็ว มันก็จะทำให้เราสามารถจบเกมได้ไว แล้วก็จะไม่เสียเวลา ก็เฉลี่ยก็ สี่ นาที ยี่สิบ รอบก็ประมาณผมตีไปเลยชั่วโมงกว่าๆ คงอย่างมากสุดก็ชั่วโมงครึ่ง แต่สำหรับตัวละครที่ผมแนะนำก็ไม่ได้มีตายตัวแหละ แต่ว่าเท่าที่ลองเล่นคือให้ใช้ตัวธาตุสายฟ้ากับไฟอย่างละสอง มันจะทำให้ทีมเรามีประสิทธิภาพมาก เวลาเราใช้สายฟ้าเสร็จแล้วก็ใช้ไฟต่อเนี่ยจะได้ overload ทำให้ monster เนี่ยตายได้ไวมาก แต่บางทีเราไปเจอ monster ที่เป็นธาตุไฟที่มีเกราะไอตัวที่มันลอยได้อะค่อนข้างที่จะแข็งเอาเรื่องเลย อันนี้ก็น่าเป็นห่วงมากๆเลย แค่ก็คงจะเป็นเกร็ดอะไรเล็กน้อยที่เพื่อนๆพอจะเอาไปเล่นแล้วทำให้สนุกมากขึ้นเอาและสุดท้ายที่ผมลืมบอกไปสำหรับตัว Battle Pass มันมีกิจกรรมของ quest ดีขึ้นมาด้วย เราจะสังเกตว่าปกติ Battle Pass เราจะมีกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมรอบแค่ สาม อัน แต่อันนี้มันมีเพิ่มเข้ามา เราจะสังเกตว่าเนี่ยมีขึ้นมาอีก สาม อัน โดยแต้มที่ให้โคตรเยอะ เยอะมากๆ โดยอันเนี้ยก็คือเราเล่นในระดับโลกของตัวเอง หนึ่งครั้ง แล้วก็เล่นไอตัวเก็บธาตุใน Element เนี่ยครบ หนึ่งแสนหกหมื่น เราก็จะได้ หนึ่งพันสองร้อย แล้วสุดท้ายก็คือเล่น สิบ ครั้งก็จะได้ หนึ่งพันห้าร้อย โอ้ทำให้ Battle Pass เราไปได้ไกลมากๆ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้เราด้วย สำหรับวันนี้ MGspace ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย